เมื่อคืนพักที่นี่นะครับ ที่บขสบขสสวรรณเขต ตรงนี้นะครับคือสองร้อยยี่สิบแล้วก็เช้านี้ ตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้วนะครับ จะนั่งรถกันนี้นะครับ ไปตลาด ตามที่ว่ามีเผื่อได้เจอกัน ไปเขาจะไปส่งที่ตลาดแล้วก็ต้องนั่งรถต่อไปสายต่อครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาคุยนี่รอ ตัวเล็กนะครับอาบน้ำอยู่ อืมเป็นการเดินทางครั้งแรกนะครับ ที่นั่งในรถหลายต่อนี้แล้วก็สนุกอีกแบบนึง ต่างที่ออกมา แล้วก็ เห็นอะไรหลายๆอย่างใน ที่สะหวันนะเขตฝั่งลาวนี่นะครับ ก็จะเห็นก็มีรถ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แบบคันนี้ แต่สองคันนี้นะครับ ที่บขส สวยดี ครับเดี๋ยวจะ
นี่ออกจาก
ถ่ายเป็นช่องช่วงช่วงนะครับ
บขสสวรรณเขตแล้วครับเดินทาง ตัวหนังสือ ภาษา ประจำประเทศเขา อ่านออกบ้างอ่านออกไม่บ้างอ่านออกบ้างไม่อ่านออกบ้าง แต่รู้ รู้อยู่รู้อยู่ เราจะเดินทางไปแล้ว เร็ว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  ครั้งแรกของ ผมนะครับที่มา ใคร พ่อให้ไปร้อยห้าสิบ แล้วก็ให้ยี่สิบ ไม่พ่อมีแบงค์ยี่สิบแล้วก็เหรียญลุงว่าผมพ่อถามว่าเอาเหรียญไม่ลุงว่าเอาเหรียญ ลงที่ตลาดรอรถไปแต่ ผิดคาด จากไอ้อะไรนะ จากบขส บขสตรงนู้นนะครับ มา อ่ารอรถที่ตลาดที่นี่ ไม่ถึงกิโลครับ หมดไป ร้อยห้าสิบแล้วก็ให้พิเศษค่าของไปยี่สิบผมนึกว่าไกลเกินจริงๆถ้าไม่มีของนี่ผมว่าเดินจากบขสมานี่ได้นะเดินมาไม่ถึงกิโล บรรยากาศเช้า พ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาวางขายของแล้วมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้ว คันนี้ที่เราจะไป อันนี้แหละคันนี้แหละ นี่หนุ่มแบ็คบอยอยู่นี่ อ๋อล็อกที่หนึ่ง อ๋อ สาเดิน เบอร์เรามีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสิบสิบเอ็ดตัว
เพราะว่าถ้าเราขึ้นคันนี้ไม่ได้แต่เราต้องเอาทีหลัง
อันนี้นั่งรอรถ รอรถออกรอแล้วรอคนเรียก ของอยู่ข้างบนหลังคา ออกเมียมา รอรอรอ ขึ้นครั้งแรกไม่แออัดครับขึ้นครั้งที่สองนี่เต็มเลย นี่ยังไม่เต็มนะเนี่ย เออ
เต็มเลย เต็มคาราเบล อุ้ย
เฮ็ดอยู่บ่ตานะว่าสิเฮานะ คือบอกว่าว่าเออขึ้นรถซ้าบ่เป็นหยังดอกก็บ่ว่า
ซิ่งซิ่งจริงๆ
บ่ม่วน
เออตามเขาว่า ไก่จี้นะ เอาไก่จี้ทำไม เนี่ยรถจอดปุ๊บไก่เต็มเลย โอ้โห โอ้โหไม่เอาครับ ไม่เอาละ คือ นี่แล้วซื้อแล้วครับซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ซื้อแล้วยัดเยียด อันนี้อยู่ตรงไหนของลาวเหรอ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ
ไปไป
รถจะออกแล้วรถจะออกแล้ว
ไปเคยซื้อแต่น้ำอ้ายนั่นน่ะสี่อันสี่ไม้ร้อยหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นลำ
รถจะไปแล้วรถจะไปแล้ว หยุดขายไข่แต่ยังไม่ถึงบ้านแฟนบ้านแฟนไปอีกเจ็ดสิบกิโลรอ รอน้องของแฟนมารับ นี่ รอของข้างบนอยู่ครับ รอรอน้องแฟนมารับ อันนี้ของนี่ครับของ มานะมามาขนาดนี้นะเดี๋ยวตอนกลับเหลือแค่นี้ อันนี้สี่แยก รถเบนซ์เปิดประตูมารับละ นี่ครับเนี่ยนั่งรถคันนี้แหละไปอีกสามชั่วโมง เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูต่อว่าจะเป็นยังไง ให้เมียถือตอนนี้น้องน้องน้องถือน้องถือแล้วน้องถือ โอ้ข้ามแม่น้ำอีกครับโอ้ ถ้าข้ามแม่น้ำก็เสียตังค์นะ โอ้เดินข้ามได้ไหมเนี่ย ไม่ตกเพราะว่าของอยู่ฝั่งขวา นี่ต้องข้ามนี้ครับ นี่นี่นี่ใช่ไหมที่ที่แม่บอกน้ำเซ อ๋อน้ำเซ นี่เดี๋ยวนั่งลงรถ นี่ เสียค่าข้ามอีก โน่นข้ามฝั่งโน้นครับ ผ่านมาเจ็ด ผ่านมาเจ็ดหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านแฟนผมน่าจะเป็นหมู่บ้านที่แปด เดินทางตั้งแต่เที่ยงครึ่ง ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีแล้ว เราใช้รถแบบนี้เดินทางก็เลยจะช้านิดนึง